สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนเที่ยงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้มาพบมาเจอนะคะ มาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ เห็นหน้าเซียนส่องปุ๊บ ก็จะมีแนวทางดีๆเด็ดๆ มาฝากมาตอนคุณพ่อคุณแม่ปับเลยนะคะ คลิปนี้บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก ขออภัยค่ะ โอ้ยเซียนซองกระไดงวดวันที่หนึ่งสันดอกเออหนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิแม่นยังมูฟอ่อนจาก สิบหก พฤษภายังบ่ได้บุเออเว้าไปเว้ามากก็สิลง สิบหกโหลดวันนี้เฮ้ยยังไงนอเฮ้ยมันสิเป็นสิบหก <laughs> เว้าไปเซียนซองกระไดเนาะเป็นแนวทางที่ดีที่เด็ดนะคะในส่วนรัฐบาลไทยนะคะหนึ่งมิถุนายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางนี้จะเป็นแนวทางต่องวดนะคะของพ่อเซียนสองห้องค่ะ หลังจากงวดที่ผ่านมาคุณพ่อคุณแม่ แนวทางของพ่อเซียนสองห้องแตกนะคะ เก้าสิบ ตรงๆเต็มๆเลยทีเดียวเชียวนะคะบ้านนี้พ่อเพิ่นก็เลยปล่อยแนวทางต่องวดมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้ลองเอาไปพิจารณาแล้วนะคะตัวเลขที่พ่อให้มานี่ พอเซียนสองห้องนี่เนาะเพิ่นจะมักให้เลขบ่หลายหางคุณพ่อคุณแม่เออให้มาแค่นๆเลยนะคะ นี่เอาโชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ละ ฟันวิ่งเก้าเม็ดเดียวนะคะ บอกเลยว่าเป็นชุดเอาคืนนะคะ จังใดเก่ากับมาประสัตพอว่าเนาะจับคู่มาให้หกหางนะคะเก้าศูนย์เก้าสองเก้าหนึ่งสี่เก้าหกเก้าห้าเก้า เข้าเต็มเต็มตรงตรงๆไปที่ เก้าสิบ เต็มเต็มๆนะคะ เป็นตัวที่พอเน้นมาพร้อมเนาะคุณพ่อคุณแม่อ่าเส้นซองบ่ได้พึ่งมาวงกลมเน้อนะคะสำหรับเลขเก้าสิบเนาะ เพราะว่าพ่อเพิ่นเน้นมาให้ตั้งแต่ผู้ละตั้งแต่ปล่อยแนวทางนะคะจังใดผู้ใดอยากเห็น คิดว่าเจนซองตัวหรือบ่ตัวกะลองไปหาแนวทางเก่าของพ่อเบิ่งก็ได้นะคะงวดเมื่อกี้ก็ลงไปแล้วละนะคะ มันก็ค้างอยู่ในช่องนี่ละคุณพ่อคุณแม่บ่หนีไปไสนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ทุกแนวทางเลยนะคะบ่ได้ครัวได้ครัวเอามาเว้าดิคุณพ่อคุณแม่อ่าอันนี้ก็บอกนะคะสำหรับบางคนเพิ่นจะมาคอมเมนต์เอ้ยแม่นหลังหวยออกจังสั่นจังซี่หนนะอ่ะแนวทางของพ่อมีให้เบิงอยู่ไปย้อนเบิงก็ได้นะคะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเว้ามาแตะโดนแล้ว อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจเส้นซองแล้วก็พอเส้นสองห้องน้ำแน่เนาะสำหรับแนวทางในงวดนี้นะคะ พอฟันมาเม็ดเดียวคือเก่าคุณบอกคุณแม่ เลขวิ่งนะมันใจแห้ง ฟันมาให้เลยเม็ดเดียวแค่นๆเหมือนเดิมนะคะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นจังใดในงวดนี้เนาะก่อนสิไปเบิ่งแนวทางนะคะ ขอเว้าอีหยังแหน่จักหน่อย สำหรับ เมื่อคืนนี้เนาะเออ มีอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ คุณแม่ใจดี ใจดีใจดีแห้งหลายนะคะ เพิ่นบอกว่าบ่ได้ถืกนำดอกแต่ว่าอยากให้กำลังใจว่าสั่นเอ้า แบบนี้ก็มีเนาะคุณพ่อคุณแม่คือเพิ่นมีแนวทางตัวเลขของเพิ่นอยู่ในใจอยู่แล้วนะเพิ่นก็ถือของเพิ่นเองนะคะแต่ว่าชอบดูหนูมากๆเลยว่าสั่นเบิ่งแล้วก็มีความสุขว่าสั่นอ่าบางแนวทางกะตามบางแนวทางก็บ่ตามพละแต่ว่าขอบอกขอบใจนะแนวทางของพ่อเมืองกาญจน์เนาะที่เซียนซองลงให้เมื่อวานนี้ซอยแม่ประหยัดงบได้หลายในแต่ละงวดนะคะให้ค่าขนมนะคะให้โดยเสน่หาเขาเอิ้นว่านะเออให้เป็นกำลังใจเด้อลูกเฮ็ดต่อไปว่าสั่นไผสิว่าจังใดก็สร้างว่าซั่นจังใดก็ขอขอบคุณคุณแม่นะคะใจดีนะคะทุกคนเนาะกะสองคน <laughs> บ่ได้มีหลายดอกนะคะเพิ่นให้ค่าขนมเซียนซองให้กำลังใจกันว่าสั่นจังใดก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะและก็ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยยิ่งขึ้นไปถูกหวยทุกๆงวดนะคะหลังจากนี้ถือไปทุกงวดเลยนะคะตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ อ่ะแล้วก็เออเดี๋ยวขอฝากอีกอย่างหนึ่งคุณพ่อคุณแม่สำหรับ เอฟ ซี เนาะที่ถามนะคะถามหาบุญนำโชคโอ้ยคิดฮอดหลายเพิ่นไปไสว่าสั่นเพิ่นไปอยู่ตรงใดล่ะตอนนี้นะคะเพิ่นค่าอยากเฮ็ดอ่าวงดนตรีเด้อคุณพ่อคุณแม่อ่ามื้อนี้ก็ออกไปแล้วนะคะมีงานมื้อแรกนี่ไปตั้งเวทีไปเตรียมการเตรียมงานหั่นละสำหรับผู้ใดนะคะที่มีการมีงานมองหาวงดนตรีดีๆอยู่นะคะอาโปรโมทให้เพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะมันดังดีอีหลีคุณพ่อคุณแม่แล้วราคาแบบย่อมเยามากๆนะคะเป็นช่วงโปรโมชั่นที่เพิ่นเปิดนะคะเปิดเขาเอิ้นว่ายังกลับมาเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่หยุดไปพักหนึ่งเนาะเพิ่นก็เลยมีราคาโปรโมชั่นนะคะผู้ใดที่ฮู้จักผู้ที่มีการมีงานนะคะถ้าติดต่อเพิ่นไปนะคะก็จะได้ เอ่อให้มีเปอร์เซ็นต์ให้อ่ามีค่าน้ำซอกน้ำซ่าให้แน่นอนนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ ใครสำหรับใครที่จะติดต่อนะคะเกี่ยวกับวงดนตรีเนาะเดี๋ยวเซียนซองจะให้เบอร์อีกต่างหากที่บ่แม่นเบอร์ที่เซียนซองอ่าลงให้เวลาขายครีมนะมันจะคนละเบอร์เด้อคุณพ่อคุณแม่อยู่ไสล่ะ อ่าให้โทรติดต่อของเพิ่นนะคะเฉพาะอ่าเกี่ยวกับ วงดนตรีเด้อจ้าเพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยได้รับเด้อคุณพ่อคุณแม่โทรย้ำๆแน่นะคะเพิ่นแต่ตอนเนี่ยตั้งเวทีอยู่จังซี้เพิ่นก็จะบ่ค่อยได้จับโทรศัพท์แต่ว่าถ้ามีสายเข้าซ้อนหลายๆจังซี้เนาะว่าเบอร์นี้โทรบ่อยๆโทรย้ำนะคะเพิ่นก็จะโทรกลับเองเด้อคุณพ่อคุณแม่ อ่าติดต่องานแสดงนะคะศูนย์ แปด สาม แปด ห้า หก สองสี่สามเจ็ดนะคะ ติดต่องานแสดง ให้คุณพ่อคุณแม่เนาะหากำลังเอ่อมองหานะคะวงดนตรีดีๆนะคะเสียงดีๆเสียงม่วนๆนะคะเวทีงามๆนะคะแล้วก็ ราคาย่อมเยาคุณพ่อคุณแม่บอกได้เลยว่าตอนนี้เป็นโปรโมชั่นถูกอีหลีนะคะยังงงอยู่ว่าเพิ่นสิพากันได้กำไรบ่สันดีอ้าวมองเห็นบ่นี่ นี่นะคะโทรไปเบอร์นี้นะคะศูนย์ แปด สาม แปด ห้า หก สอง สี่ สาม เจ็ด ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า หก สอง สี่ สาม เจ็ดนะคะ อ้าวบาทที่นี่โปรโมทไปเบิดทุกอันทุกอย่างแล้วมาเบิงแนวทางพอเซียนซองของบาท <laughs> เบิงมาฟังมาตั้งมาโดนแล้วยังบ่ทันได้เห็นเลขอยู่โอ้ยอย่าฝ่าวเลยเถอะคุณพ่อคุณแม่เออมือนี่นะคะพึ่งวันที่สิบแปดหนึ่งเหลือเวลาอีกหลายอยู่บ่ทันได้จอดจันให้เซียนซองเว้าหลายๆแน่เถอะเนาะให้เซียนซองลี่ล่าแน่นะคะอย่าฝ่าวหายอย่าฝ่าวว่านะคะ เวลาเยอะนะคะเบิ่งคลิปกันยาวๆแน่จักหน่อยเนาะเออสิได้เบิ่งหน้าเซียนซองโดนๆนะคะจักสิพากันอยากเบิ่งบ่ฮือบ่อยากเบิ่งกันซะ <laughs> ให้เบิ่งคือเก่านะคะเห็นกันทุกมื้อนะคะ เซียนสองห้อง สำหรับแนวทางนี้นะคะจะเป็นรัฐบาลไทยนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าสับสนกันเนาะ งวด หนึ่งมิยอ หกเจ็ดนะคะ ผู้ใดอยากจดก็จดตามเซียนซองก็ได้เด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเซียนซองขอตั้งหน้าตั้งตาเขียนตัวเลขจะเข้าก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเนาะ สายตากระสั่นเดียวนี่โอ้ย เบิ่งไกลๆก็เลี้ยวบ่เห็นสันดอกว่า สำหรับงวดนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องเด่นวิ่งเม็ดเดียวเหมือนเดิมนะคะ งวดนี้ฟันเลขวิ่งไปที่ สองงวดสั่นคุณพ่อคุณแม่ <laughs> ถึงใจเซียนซองแล้วนะคะอีกสองนี่จัดอืมเฮ็ดเจ็บแสบมากงวดที่ผ่านมามันก็น่าใส่มันอีกว่างวดนี้แล้วก็ฝากเลขสามตัวมาสองหางนะคะหกสองหาแล้วก็หาสองสี่ค่ะ หกสองห้า ห้าสองสี่นะคะส่วนตัวจับคู่นะคะพ่อเซียนสองห้องจับมาให้ หกหางแค้นๆเหมือนเดิมนะคะ มีสองสี่เด้อคุณพ่อคุณแม่ สองห้า สองหนึ่ง เจ็ดสอง แปดสอง ตัวสุดท้ายหกสองค่ะ อ่า โอ้ยจับมาให้หกหางยังบ่พอนะคะ เน้นมาให้เลยต่องวดเลยนะคะเพราะว่าพ่อเพิ่นเป็นเซียนคำนวณเนาะตัวเลขที่เขาในงวดเมื่อกี้ก็เป็นสูตรคำนวณนะคะคุณพ่อคุณแม่พ่อเพิ่นก็เลยสามารถคำนวณปุ๊บปล่อยปั๊บนะคะให้ เอฟ ซี ได้พิจารณากันไวๆแล้วกันเน้นให้ตั้งแต่ต่องวดเลยนะคะ สำหรับตัวเน้นนะคะ อ่าเดี๋ยวค่อยเบิ่งพร้อมกันเนาะเดี๋ยวสองวงกลมก่อนนะคะ ปาดโธ เน้นมาให้สองหางแข็งๆว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่คือโผดคือโพดไอ้งวดนี่ อ้าวลองเบิ่งเนาะ หาของพ่อเดินอีกแต่ว่าปกติแล้วนะคะ ตัวเลขของพ่อเซียนสองห้องนี่คือที่เด็ดคือเลขวิ่งนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเด้อคุณพ่อคุณแม่อันนี้เซียนซองจากที่ได้นำเสนอจากที่เก็บสถิตินะคะพ่อเพิ่นจะค่อนข้างแม่นนะคะในส่วนเลขวิ่งตัวเดียวนี่ละถึงแม้บางงวดเพิ่นจะฟันมาสองตัวเพิ่นจะมีวงกลมมาแค่ตัวเดียวอยู่มันจะเข้าตัวเน้นตัวนั้นเลยนะคะแล้วเคยมีสถิตินี่เข้าแปดงวดติดนะคะสำหรับตัววิ่งตัวลูดที่พ่อเน้นมากเนาะ นี่ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ ทวนกันอีกรอบนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดของพ่อเซียนสองห้องปล่อยออกมาต่องวดเลยนะคะโตเด่นโตวิ่งฟันเม็ดเดียวไปที่เลขสองนะคะเลขสามโตฝากมาสองหางเนาะหกสองห้าแล้วก็ห้าสองสี่นะคะจับคู่มาให้หกหางแขนแขน สองสี่สองห้าสองหนึ่งเจ็ดสองแปดสองหกสอง พร้อมเน้นมาให้เลยสองหางด้วยกันนะคะมักแห้งก็มูเน้นหนักก็มูพอเน้นไปที่สองสี่กับสองหาคุณพ่อคุณแม่ ลองพิจารณาดูนะคะเห็นชัดบ่นอคือแสงคักแท้นออ่ะอ่ะ ฟังเซียนซองเว้าแน่ก็ได้เนาะถ้าเกิดว่ามองบ่ชัดนะคะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะแดดเที่ยวแดดเที่ยวบดนะคะจักสิตกคือบ่ตกฝนอยู่บ้านเซียนซองตอนนี้ อ่าบอกไปเอามาไปจมให้ฮอดฟ้าฮอดฝนหุ่นนี่ <laughs> โอเคนะคะชัดเจนแล้วลองเอาไปพิจารณาดูนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้ารู้สึกว่ามักตัวใดตัวใดเป็นคือเป็นตะคือในงวดนี้ฝากเขามาคอมเมนต์บอกเซียนซองน้ำแน่ตาสองนี่ถึกใจเซียนซองแล้วนะคะเพราะว่างวดที่ผ่านมาเฮ็ดเซียนซองเจ็บแสบคักนะคะคิดว่ามันสิลอยหลังงวดนี้ล่ะในความรู้สึกอันนี้ชอบส่วนตัวของโนเองนะคะแต่ว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะดูให้เป็นแนวทาง แคปไว้ทะลุ่นก็ได้ว่างวดนี้เพิ่นจะมาบ่จะเข้าอีกบ่นะคะถ้าเกิดว่างวดที่มักก็ค่อยตามก็ได้คุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะสำหรับแนวทางนะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้ก็ชัดเจนเดี๋ยวจังใดก็ต้องมาเบิ่งกันว่าพ่อจะมีโค้งสุดท้ายบ่นะคะแต่ปกติแล้วนะคะตัวเลขชุดคำนวณนี่พ่อจะบ่เปลี่ยนนะคะแต่โค้งสุดท้ายเนี่ยเท่าที่เคยได้นำเสนอแนวทางพ่อนี่จะเป็นในส่วนความฝันนะคะหรือว่ามีโตเน้นมาหรือว่ามีเลขมีที่มานะคะที่พ่อได้มาก็จะเอามาแบ่งปันนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสูตรคำนวณก็คือ ให้แล้วให้เลยนะคะบ่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะตามสูตรได้ตามนี้ก็นำเสนอตามนี้เลยนะคะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะคุณแม่สำหรับคลิปนี้เจนสองขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเพราะว่าเวลาหลายแล้วเนาะเดี๋ยวจะเฮ็ดแนวทาง อื่นลงให้คลิปถัดไปบอกได้เลยว่าที่เด็ดอ่าจำกันได้ไหมคะหน่วยสิบบนอย่างเดียวค่ะนะงวดที่ผ่านมาให้เก้ากับศูนย์จับคู่มาน้ำกันมาทั้งหน่วยมาทั้งสิบคุณพ่อคุณแม่งวดนี้คุณแม่ใจดีปล่อยออกมาแล้วรอลุ้นกันว่าจะเป็นตัวใดเนาะจังใดคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ